การนำหลักการของศาสนาอิสลามเข้าไปอยู่ในระบบการเรียนการสอน ดังเช่นที่โรงเรียนบ้านราโมง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ได้ทำให้ลูกหลานพี่น้องมุสลิม มีความรู้และคุณธรรม ควบคู่กับมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตตามวิถีอิสลามอย่างถูกต้อง
จากการที่โรงเรียนได้จัดหลักสูตรอิสลามแบบเข้มคนเด็กๆก็มีความภูมิใจนะครับผู้ปกครองก็ให้การสนับสนุนเพราะว่าถือว่าตรงนี้ถ้าเด็กได้ปฏิบัติตามหลักศาสนาเนี่ยก็จะทำให้เด็กคือเป็นเป็นเป็นเด็กดีนะครับ ปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีครับผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือเต็มที่
การสอนอิสลามแบบเข้มจึงเป็นการจัดการศึกษาที่สามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนมุสลิมได้อย่างแท้จริง และส่งผลถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมที่หลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างสันติตลอดไป
กอรมนเสริมสร้างสันติสุขในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้